สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน วันนี้เรามาเล่นโคลนกัน เล่นขี้ตมนะพี่น้อง พอพอกันตั้งโดนจ้า สร้างฝันด้วยกันไหม วันนี้เรามาหาปลา มากับเด็กน้อย <laughs> จับปูเก่งมาก จับปูเก่งมากเลย น้ำเหลือน้อย พากันมาหาปลา สภาพ <laughs> อะไรอ่ะ หืม อะไร
นี่เสีย
กุ้งหอยปูปลา มีเป็นครบ แล้วเราจะมาดูกัน
เสียเส้นนั่นแหละจน
อื
ตาเขาเป็นอาจารย์แล้ว
ม มีตัวหนึ่ง
ยูผีนี่แบบว่า
จ้ะ อยู่ในนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาหมอ ปลาเข็ง ปลาคุณแผดคุณหมอ ปลาช่อน มีอยู่ อุ๊ย แบบนี้ก็มี เห็นไหม เห็นไหมนี่ <laughs> คือว่าทำอะไรอยู่ตรงนี้ มันขึ้นมาเฮ็ดหยังอยู่ทางนี้ มันขี้ต้ม มันขี้ต้ม โอ้โห นี่ตัวหนึ่ง
ได้สักที
เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นว่าจ้า นี่ตัวหนึ่ง เห็นแต่ตา <laughs> เอาเรามาลงมือลุยกันต่อ ครับ มาลงมือลุยกัน หนูน้อยหาปลาเก่งมากเลย จับปูก็ได้
แยก
แล้วเรามาติดตามกันตอนต่อไป <laughs> จับปลากันพี่น้อง มาจับปลากันเด้อจ้า อุ้ย
โอ้ยมันหมุนนะเนี่ยอันนี้บอกลาย
หอยปูปลา ได้เยอะเลย
อาจารย์
จ้า
หมุนมือดู
หมุนมือลูก หมุนมือลูก
เจ็บ
ปัดปัดปัด
เจ็บมาก
ปัดมันเอา ปัดมันเอา
โอ้มันอยู่ในอันตัว
เรามาลุ้นกันนะคะ วันนี้จะได้ปลากี่ตัว มาแต่สาน้ำบก
จวนมันอยู่จับมัน
เอ้า เอ้า สองตัวเลย <laughs> จับปลาว่าได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันแล่นหนีหมด <laughs> แล่นหนีหมด นั่น
อือหือ
<laughs> น้ำมูนี่ โอ้มันวิ่งหนีหมด เอา
มันคือจับได้
มันหลายตัวอยู่นี่
อยู่ในนี้จัง
มันหลายตัวอยู่ได้หล่ะหุ่น
โอ้ยมันออกจากแพเขียว
หืมกุ้งก็มี
มันออกจากวิ่งคอยนี่
บ่ มีตัวหนึ่งเอาไปละไปละ
อยู่ไหน
มันไปละ
มันอยู่นี่เต็มเลย
อืม
โอ้ย
มันไปละ อุ้ยนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ผีอยู่ผิดตัวนึง
อืม
เจ็บลายเลย โอ้กับปูเลยนะ
เก็บได้แล้ว ไม่ใช่มันออกแล้วหรือ
เจอหันมาหาผมเนี่ยมันสายอยู่ข้างหลังเลยนะ
จ้า <laughs> ตายวะลุยขี้ตมแล้ว ลุยขี้ตมน้ำกันจ้า
เอาไปจับแล้วนะ
ไง อือหือสภาพ
โอ้ย
ปลาหมอล้วนๆ
เรื่องสภาพไปก่อนเอากระปูกระปู
ปูมันออก
นะจับเนี่ย
ปูมันออก ปูก็มี
ปุ๊บโลดเดี๋ยวย่านนะ มันหยังป่าอะไรวะ
น้ำ หนูน้อย หนูน้อย
โอ้ยนี่นี่นี่
หนูน้ำทิพย์ หรือฉายาจื้น แน่ น้ำมันสิไหลไปทางเก้าลูกอัดไว้อัดไว้ นั่นตรงนั้นน่ะนั่นแหละนั่นตรงเท้าลูกนั่น เออนั่นแหละ <laughs>
บอกเหี้ย ฟังเนี่ย
ถือไว้ถือไว้
ที่ฟังเนี่ย
อืมกระโดดลงน้ำละ
นี่มันอยู่ของนี้ใช่ไหมหนู อือหืออือหืออือหือ
<laughs> มาเล่นขี้ตมกันแล้วพี่น้องเออ มาเล่นขี้ตมกัน
โอ้ยน้องมันบ้วนค่ะ
เอาขึ้นก่อนลูก เอาขึ้น <laughs> ชม
เอา
<laughs> ชมหน้าโอเค
เออ เออนี่ตัวนึง นี่ตัวนึง
เรามาดูปลากัน
นี่ตัวนึงค่ะ
ปลาคอนพี่น้องปลาคอน
โอ้ยนะโจนเอ้ย
มาจับปลาคอน เออ
นี่หอดปลาอันนี้
มาจับปลาคอนกัน อะไรกี่ต้ม
อืม
เอาละ เอาไป
โอ้ยนึกว่าปลาคนเนี้ย
เอามาปลาบาน